การเมืองนะครับทำให้ลูกค้าไม่กล้ามาอุดหนุนอีกนะครับเพราะกลัวผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณนารีรัตน์ดวงศรีครับ
บรรยากาศในบูธจัดแสดงสินค้าของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญาซบเซาลงอย่างมาก ปกติบูธภายในงานจะมีการจัดแสดงร้านค้าอย่างมากมาย แต่ปีนี้บางตาอย่างเห็นได้ชัด หลังเกิดเหตุระเบิดถึง 3 ครั้งที่ศาลอาญา จนทำให้ผู้ประกอบการไม่กล้านำสินค้ามาขายเพราะกลัวขาดทุน ไม่แตกต่างจากร้านขายขนมของฝากของอนุศักดิ์จันแต้ม หนึ่งในพ่อค้าที่นำร้านมาจัดแสดงขายมา 2 ปีแล้ว จากเดิมที่เคยมีรายได้เฉลี่ยวันละไม่ต่ำกว่า10,000 บาท แต่หลังจากเกิดเหตุทำให้รายได้จากการขายขนมลดลงไปเกือบครึ่ง ซ้ำร้ายหากเป็นวันที่เกิดเหตุระเบิด ก็จะไม่มีคนกล้ามาซื้อของทำให้ขายของไม่ได้ โดยที่อนุศักดิ์ต้องจำใจยอมขาดทุนแจกขนมให้กับคนทั่วไปเพราะดีกว่าที่จะเก็บขนมไว้จนเสีย
มันทำอะไรไม่ได้ อยากภาวนามันจบเหมือนกันแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ มันหลายอย่างเลย อย่างรู้กันว่ามันแย่งปักแบ่งพวกกัน
หลังจากมีเหตุระเบิดทำให้ศาลมีมาตรการคุมเข้ม โดยมีการจัดตั้งด่านตรวจทั้งคนและยานพาหนะในการเข้าออกตลอดทั้งคืน และเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวให้เพิ่มมากขึ้น โดยนายภัทรศักดิ์วรรณแสง เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมระบุว่า ตลอดระยะเวลา 132 ปี ตั้งแต่ก่อตั้งศาลอาญามา ไม่เคยเกิดเหตุในลักษณะนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานของศาลที่ยึดถือความยุติธรรมเป็นแนวทางการปฏิบัติหน้าที่
พวกศาลก็ไม่ได้หวั่นเกรง อะไรนะเรื่องการข่มขู่เนี่ยนะฮะก็ เป็นหน้าที่ศาลก็ทำหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีอยู่แล้ว นะตามกฎหมายอยู่แล้วนะ
เหตุการณ์คนร้ายยิงระเบิดใส่ศาลอาญาเกิดขึ้น 3 ครั้ง ตั้งแต่มีการชุมนุมของกลุ่มกปปส.โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ คนร้ายลอบยิงลูกระเบิดชนิด M79 จำนวน 1 ลูก เข้าที่หน้าต่างชั้น 7 อาคารศาลอาญา จากนั้นในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พบระเบิด M79 ตกอยู่บริเวณลานจอดรถ ระหว่างศาลแพ่งกับศาลอุทธรณ์ และล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา คนร้ายปาระเบิดสังหารชนิด M61 จำนวน 2 ลูก บริเวณประตูทางออกศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ซึ่งทั้ง 3 คดี แม้ตำรวจจะยังจับคนร้ายไม่ได้ แต่จากการสืบสวนพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งหมดอาจเป็นกลุ่มเดียวกัน นารีรัตน์ ดวงศรี NBT News Focus
มองมาชั้น5นะ